ครับวันนี้นะฮะวันนี้เราจะมาแก้อาการของมอเตอร์กับ รีโมททำงานไม่สอดคล้องครับ ไปดูกันเลยนะฮะนี่มอเตอร์ที่เสียนะครับ ดูฟังดูให้ดีนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ มอเตอร์จะหมุนไม่ทัน stick นะครับมอเตอร์ที่เสีย ต่อไปเราจะไปดูมอเตอร์ที่ไม่เสียนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะฮะ ถ้ามอเตอร์ที่ดี สติ๊ก กับ สติ๊กคันเร่งเนี่ยนะกับมอเตอร์ต้องหมุนพร้อมกันดูให้ดีนะฮะ นี่แค่โยกนิดเดียวนะนี่ของดีนะฮะ นี่ฟังเสียงฮะนิดเดียวนะฮะเนี่ย นี่ฮะนี่นิดเดียว เห็นไหมฮะ นี่คือของดีครับ ทำงานเต็มที่นี่ขนาดโยกนิดเดียวนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือของดีนะฮะ แต่ถ้าของไม่ดีเหมือนเมื่อกี้นะฮะโยกสุดยังทำงานไม่เต็มที่อันนี้ของดีนะครับ โยกนิดเดียวครับ ครับขอบคุณครับ